ดังนั้นนี่คือเคล็ดลับนะอยากทำให้วิชาฮวงจุ้ยศักดิ์สิทธิ์เตรียมปัจจัยในความสำเร็จรองรับวิชาที่ใช้ไว้ด้วยสิ หลักเกณฑ์มีแค่นี้เอง จะใช้วิชาอะไรก็สำเร็จหมดแม้แต่วิชาผังห่วยๆก็กลายเป็นวิชาผังโคตรรวยเลยก็ได้ สุดท้ายไม่ใช่วิชาฮวงจุ้ยไม่ศักดิ์สิทธิ์วิชาฮวงจุ้ยจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นถ้าเตรียมปัจจัยแห่งความสำเร็จรองรับวิชาไปด้วย อยากจุดไฟให้มันไหม้ได้ไวมากแต่คุณขาดน้ำมัน คุณขาดดินประสิวเพราะดินประสิวก็วุบได้เหมือนกันจริงไหมน้ำมันก็ได้เหมือนกันจริงไหม ดังนั้นกำลังจะบอกว่าคุณอยากจุดไม้ขีดก้านนี้ให้มันระเบิดกองฟางนี้ทั้งหมดเลยเข้าใจไหมครับแต่ถ้าอาศัยไหม้กองฟืนไปเรื่อยๆมันก็ไหม้ได้นะแต่มันช้าจริงไหม แต่ถ้าคุณมีหัวเชื้อนำน้ำมันลาดดินประสิวลาดดินปืนลาดเข้าใจไหมเวลาจุดปุ๊บมันว่าไปเลยเห็นไหมดังนั้นถึงได้บอกไงว่าทุกความสำเร็จต้องการปัจจัยในความสำเร็จปัญหาคือพี่ได้สร้างความสำเร็จปัจจัยในความสำเร็จรองรับวิชาที่พี่ใช้แล้วหรือยัง วิชาก็ต้องการความสำเร็จด้วยนะ ดังนั้นเรียนฮวงจุ้ยเรากำลังเรียนทั้งศาสตร์และศิลป์เข้าใจไหม วิทยาศาสตร์ก็เป็นความเชื่อก็มี แต่สารภาพนะ โชคเป็นคนจัดฮวงจุ้ยทุกระเบียบนิ้ว โชคเป็นคนเชื่อฮวงจุ้ยมาก แต่เพราะโชคตกผลึกกับการใช้มันมาตลอดโชคเลยเชื่อได้อย่างสนิทใจ แต่พวกพี่เพิ่งมาเจอโชคแค่4 ครั้ง จะให้เชื่อทุกอย่างก็ไม่ได้เข้าใจไหม ค่อยๆไล่ด้วยเหตุและผลไปดีกว่าแล้วถึงจังหวะหนึ่งแล้วพี่จะรู้เองว่ายิ่งจัดก็ยิ่งเชื่อมั่นยิ่งจัดก็ยิ่งรวยยิ่งจัดก็ยิ่งสำเร็จ เพราะเมื่อความสำเร็จมันมาขั้นต้นเมื่อไหร่ปุ๊บแสดงว่าปัจจัยมันก็พร้อมด้วยจริงไหมครับเมื่อปัจจัยมันพร้อมปัจจัยมันจะยกความสำเร็จไปเรื่อยๆเรื่อยๆความสำเร็จก็จะยกวิชาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอีกเหมือนกันเช่นกัน ดังนั้นโชคจัดทั้งความจริงและความเชื่อให้สอดประสาน และหัวใจในความสำเร็จโชคความจริงก็ทำความเชื่อก็จัด ให้กลมกลืนกันเราเรียกว่าไฮบริดผสมประสาน โชคเป็นอย่างนี้นะแต่ตอนสอนพวกพี่โชคอาจจะมาถึงความจริงค่อนข้างมากเพราะอยู่ถ้าโชคให้พี่เป็นความเชื่อจ๋าๆพี่จะกลายเป็นว่าเรียนวิชาด้วยความคาดหวัง คาดหวังว่าจะเห็นผลคาดหวังว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่โชคอยากได้ทำก่อนไหม เมื่อทำได้ระดับหนึ่งแล้ววิชาที่ใช้มันจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเอง แสดงว่าต้องมีหัวเชื้อแรงไดคือการกระทำก่อน
ต้องบุญกรรมก่อน
ถูกต้อง พี่จ๋า กรรมเกิดจากการกระทำ กรรมมุนาวัติกีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมเกิดจากการกระทำผลที่ได้ย่อมเกิดจากการกระทำความเชื่อและปาฏิหาริย์ไม่เคยนั่งแล้วก็บอกว่าจะต้องได้ แต่เพราะมีหัวเชื้อของการกระทำปาฏิหาริย์จึงเกิดเป็นผลเข้าใจไหม
ลงมือ
ถูกต้องนะการลงมือทำเป็นหัวเชื้อที่บ่มเพาะปาฏิหาริย์ชั้นดีที่สุดเลย อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริง ดังนั้นโชคสอนพี่ทั้งศาสตร์และศิลป์นะทั้งความเชื่อแล้วก็ความจริงแต่พี่ต้องบริหารความเชื่อกับความจริงให้มันสอดคล้องกัน หลักการของโชคถ้าแนะนำพี่ได้ประโยคสุดท้ายก็คือว่า จงใช้ความเชื่ออยู่บนความจริง ความเชื่ออยู่บนความจริงเพราะความจริงเนี่ยทำให้ความเชื่อนั้นสำเร็จ แต่อย่าใช้ความจริงบนความเชื่อนะ มันลวง คิดว่าต้องได้สิ ความคาดหวังหรือความโลภอะจริง แต่ไม่มีอะไรมาเอื้อ คืออยากรวยอะสมมติอยากเล่นหุ้นเก่งไม่เคยศึกษาหุ้นแล้วคาดหวังว่ากูซื้อหุ้นแล้วกูได้เลย ไม่ได้ แต่ถ้าเล่นหุ้นเก่งเทคนิคแต่จริงๆอะเทคนิคไม่ได้ทำให้ได้แต่เจ้าต่างหาก อ่านเจ้าออกคนนั้นได้จริงไหม แสดงว่าใครอ่านเจ้าออกแสดงว่าต้องศึกษาใครหุ้นขึ้นลงไปตามความต้องการมนุษย์แสดงว่าอ่านมนุษย์ที่เป็นคนวาง bid วาง offer ขวางไว้ให้ได้แค่นั้นเอง พี่ครับ ในตลาดหุ้นน่ะมีคนประมาณล้านคน1ล้านคนแต่มีคนแค่30คนนะเอาชนะคน 999,970 คน30 คนนี้คือเจ้ามือ แสดงว่าพี่ไม่ต้องมาเสียเวลาเรียนรู้ว่าไอ้ 900,000 คนนี้เล่นยังไง พี่หารอยเท้าคน30คนในตลาดให้ได้ว่าเขาเดินยังไง นี่แหละทำไมเล่นหุ้นอย่างโชคแล้วชัวร์ เพราะสุดท้ายนะเจ้าลงทุนแล้วก็ต้องได้ดังนั้นโชคถึงได้บอกว่าโชคเป็นเหาฉลาม หาจังหวะเขาให้ได้มันไม่ได้ยากเลย ดังนั้นไปศึกษาพวกนี้ไว้ ต่อยอดใน3อาชีพให้ได้ถึงมันจะไกลตัวจุดเริ่มต้นของแต่ละคนในอาชีพพวกนี้นะครับไม่เคยใกล้นะ แต่ถ้าไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้มันก็ยิ่งไกล ดังนั้นเมื่อเริ่มมันจะใกล้ขึ้น ขอให้ได้เริ่มเรียนรู้กับมันอาชีพพวกนี้จะใกล้ตัวเราเพิ่มขึ้น แต่ถ้าไม่สนใจกับมันไม่ไปเรียนรู้อะไรกับมันมันก็ยังไกลเท่าเดิมไฮด้าได้ว่าไว้ เกิดทันด้วยเหรอ
ไม่ทันครับผม
ทันไหมพี่ไฮด้า กูแก่เองขอโทษครับ <laughs> หมดมุกที่จะแนะนำทั้งหมดแล้วสรุปเลยได้บ้างพี่ชาย
เออ สรุปว่า ได้รู้จักว่าฮวงจุ้ยเป็นแบบไหน แต่ว่าพอมาได้เรียนรู้ทั้ง4ครั้งแล้วเนี่ย ก็ได้ใจความจริงในการจัดฮวงจุ้ยว่าจะต้องเริ่มตรงไหนแบบไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้รู้ว่า ฮวงจุ้ยทั่วไปฮวงจุ้ยตลาดมันเป็นแบบไหนแล้วก็ความเป็นจริงเป็นยังไงอะไรลักษณะนี้
พี่ชายได้คุณค่าอยู่นะ ได้ประโยชน์อยู่นะเพราะโชคเต็มที่ให้พี่ทุกคนน่ะได้ตกผลึกช่วงนี้ก่อนแล้วเวลาไปฝึกกับชีวิตอ่ะ
ครับ
มันจะเห็นถึงความชัดเจนตรงนี้มากขึ้นดิ
เราได้รู้ว่า จริงๆแล้วคนเรามันต้องอยู่กับพื้นฐานของความเป็นจริงก่อนแล้วก็ไอ้ความเชื่อเนี่ยมันจะส่งเสริมอีกทีหนึ่ง
เนี่ยสำคัญมาก ถูกต้อง ความเชื่อไม่มีอะไรประคองใจคนได้ดีเท่ากับศรัทธานะ แต่ศรัทธาเราเรียกว่าความเชื่อ ดังนั้นอ่ะเหลือแดกก่อนแล้วค่อยศรัทธา แต่อย่าศรัทธาโดยไม่มีจะแดกนะคนจน สังเกตนะครับเอาศรัทธาขึ้นก่อนจนล้วนๆ แต่รวยแล้วศรัทธาแม่งเหลือแดกทุกคน เขาศรัทธาจะประคองความรวยให้ไม่จน แต่ถ้าศรัทธาขึ้นก่อนมันคือความคาดหวังของคนจนก็ยังจนต่อไป อันนี้แค่นั้นเอง สู้นะพี่ชาย
ครับผม
อย่าทิ้งนะผมล่ะ
ครับ
ปรึกษาได้จ้ะ
ถามอาจารย์นิดนึง ที่เห็นในเฟซในอะไรที่เขาขึ้นด้วยไอ้สามประสานฟ้าดินคนเนี่ยมาจากอาจารย์ที่เดียวเลยหรือเปล่าครับ
ครับผม
ที่ขึ้นมาเนี่ยครับที่เขาใช้ชื่อสินแสนั้นแล้วก็ลงท้ายด้วยสามประสานฟ้าดินคน
ก็ไม่รู้ครับแล้วแต่โชคไม่รู้สิโชคไม่เคยว่าใครเป็นใครแต่โชคเป็นออริ
Original
ใช่
โอเคครับ
แค่นั้นเอง ใครจะไปใช้ไงโชคบอกแล้วไงว่าโชคเป็นเจ้าของร้านเพชรเป็นนักธุรกิจ แต่เชี่ยวชาญฮวงจุ้ย โชคไม่ได้สินแสฮวงจุ้ยนะใช้คำนี้ดีกว่า ก็คือโชคจัดฮวงจุ้ยแล้วรวยแค่นั้นจบ แต่โชครวยจากการทำธุรกิจนะแต่โชคไม่ได้หากินกับความเป็นสินแสแล้วมาหลอกแดกคนแล้วต่างๆคนแล้วรวยไม่ใช่
ไม่เพราะบางทีไปเห็นหรือไปเข้าไปดูไปฟังอะไรเงี้ยครับแล้วก็จากที่ว่าเรามาเรียนกับอาจารย์ปุ๊บเอ๊ะบางทีเรามันใช่แนวของอาจารย์ไหมประมาณนี้ครับ
ไม่กำลังจะคิดว่าอะไรรู้ไหมพี่ครับฟังไว้ใหม่นะขยายข้อนี้ให้พี่ครับทุกคนน่ะชอบหลักการโชค แต่ไม่สามารถปลดเปลื้องอะไรได้ความคิดและความโลภที่ตัวเองเป็น เพราะบางคนนะครับเห็นแค่คอนเทนต์แคปชั่นโชคผ่านๆแต่ไม่เคยเข้ามาเรียนถ้าเข้ามาเรียนตัวจริงปุ๊บพี่จะ get อย่างที่พี่ get อย่างนี้เลยเข้าใจไหมแต่บางคนนะแค่เข้าใจแค่ชอบคำหรือไม่ก็คำว่าถ้าพิมพ์คำว่าสถาบันฮวงจุ้ยสามประสานเนี่ยจะติดของโชคคนเดียวกูก็เลยอาศัยนามสกุลนี้เป็นอะไรเลย มันเรียกขโมย keyword ไง เพราะสุดท้ายเวลาอ่านไปนะก็ต้องหลักการเหมือนที่โชคสอนแต่ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็แปลว่าอะไรไหมแค่เอารู้สึกว่าเอามาแปะไว้แปลว่ากูก็มีที่มาที่ไปแต่กูไม่ได้มาที่ไปตรงนี้แค่นั้นเองแต่กูให้คนอื่นเชื่อว่า ที่มาที่ไปกูตรงเนี้ยกูมีหลักการ จริงๆถ้าคำว่าสามประสานก็โชคคนเดียวสามประสานฟ้าดินคนก็คือคนเดียวเลยนะ ดังนั้นพี่ครับใครไปใช้ต่างๆโชคได้หมดเพราะโชคไม่มาแคร์โชคไม่ได้เป็นสินแสแล้วโชคไม่ได้หากินของฮวงจุ้ยนะ โชคเป็นนักลงทุน อะไรทำแล้วได้เงินทำหมดแต่เผอิญว่า โชคอยากมีพี่น้องที่รวยอ่ะ 4,500 ถ้ามันเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนชีวิตคนได้อ่ะ โชคว่าก็น่าฟัดนะถ้ามาเรียนกับโชค ก็น่าฟัดเพราะดีกว่า ไปเรียนคอร์สอื่นๆนะแต่ละคอร์สของไปหาดูคอร์สฮวงจุ้ยนะ 6,000 7,000 หมื่นทั้งนั้นเลยนะแต่ละคอร์สนะแต่ละคอร์สไม่ได้แปลว่าจบอย่างนี้นะ เขาก็ยังหากินกันได้
ก็คิดว่า
แต่โช
เที่ยวมาเรียนแล้วผมก็สรุปว่ามันก็คุ้มค่ากับที่เรามาอะไรประมาณนี้ครับ
คต้องการคำนี้เหรอพี่ชายเพราะสุดท้ายพี่ชายแม้โชคเต็มที่มากโชคไม่เคยกักอะไรเลยนะแล้วโชคยังพยายามประคองพี่ทุกคนให้ก้าวแข็งแรงเพราะตอนนี้พี่กำลังเป็นเด็กตั้งไข่หัดเดินทางด้านวงการฮวงจุ้ยเข้าใจไหม แต่โชคก็บอกแล้วโชคจะประคองให้เพียงแต่เข้ามาปรึกษาโชคแต่ปรึกษาด้วยความให้เกียรติตัวเองและให้เกียรติโชคอย่ามักง่ายเอาแค่ความสะดวกตัวเองแต่กลายเป็นภาระโชค โชคไม่จำเป็นต้องมาใส่ใจพวกพี่เลยนะ ถ้าโชควางตัวเอาง่ายๆโชคเป็นคนถือตัวบอกไว้เลย โชคมีลูกน้องบริวารเดี๋ยวใครๆก็ไล่ล้อมโชคไม่มีใครมาเข้าถึงโชคสักคนนะเพียงแต่เวลามาสอนจุดเนี้ยโชคลดทิฐิลดอัตราเองนะครับมาเล่นมาคุยมาอะไรกับพวกพี่แต่เอาเข้าจริงนะครับพี่น้องโชคทีมงานทุกคนยังเกรงโชคเลย แล้วพวกพี่เป็นใครว่าไม่เห็นหัวโชคนะไม่เห็นหัวโชคปุ๊บไอ้ทีมงานพวกนี้แต่ละคนตั้งแง่ไหม ไอ้เจ้าฤทธิ์เนี่ยตัวเดียวตั้งแง่คนแรกเลยเพราะมันเป็นคนที่ใกล้ตัวที่สุดจริงไหมฤทธิ์
พูดดีๆไม่ชอบลิกล้าผัว
แค่นั้นเองเพราะโชคไม่ได้ให้ใครมาเข้าถึง แต่เวลาการมาสอนนี่มันเหมือนเอาตรงโทษนะครับโชคลดตัวมาเพื่อเข้าถึงแต่เวลาเข้าถึงมากๆแม่งเหยียบหัว ทำเป็นเพื่อนเล่นทำต่างๆโชครู้สึกว่าเฮ้ย ใช่ประเด็นไหม เพราะจริงๆโชคไม่ได้มาอยู่จุดนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยโชคปิดตัวเองเลยนะดังโชคไม่ได้บอกว่ามาโอเพนมาเล่นมาต่างๆแต่เวลากับพวกพี่เนี่ยโชคเต็มที่กับพี่น้องทุกคนเลยนะ แต่บางครั้งให้เกียรติตัวพี่เองและให้เกียรติตัวโชคนิดนึง ง่ายกว่าแต่โชคเต็มที่มาก พี่ชายสรุปเลยได้บ้างแต่มาเรียน
คือผมเอาแค่ข้อเดียวที่เรียนอาจารย์มาผมคิดว่า ไม่ว่าจะการวิเคราะห์ฮวงจุ้ยหรือวิเคราะห์อะไร ของที่อาจารย์สอนสามารถ ไป adapt ใช้ได้หมดไม่ว่าด้านธุรกิจด้านครอบครัวด้านความรักด้านหรือด้านปัญหาต่างๆให้ดูความจริงที่มันเกิดขึ้นก่อนว่ามันเกิดจากอะไรมีอะไรบ้างแล้วค่อย พอรู้ปัญหาปุ๊บก็ลงมือแก้ส่วนฮวงจุ้ยจะเป็นตัวเสริมให้ประสบความสำเร็จ ให้เต็มที่
ชมเลยนะโชคไม่เคยคิดว่าพี่ชายสรุปได้ดีขนาดนี้
คือเอาแบบสั้นๆนะฮะเดี๋ยวยาวอาจารย์
ขอโทษนะครับ เขาสรุปได้ดีมากเลยนะ จริงๆอ่ะโชควาง pattern ในการเอาไปต่อยอด คือการ adapt อ่ะ ให้เข้ากับปัจจัยต่างๆแล้วสุดท้ายถ้าไปต่อยอดได้นะครับมันจะเห็นผลได้ง่ายดังนั้นคุณค่าไม่ต้องไปหวังว่ารอใช้กับใคร เอามาปรับใช้กับตัวเองก่อน
ครับ
อันนี้สำคัญที่สุดเลย
ผมคิดว่านอกจากปรับใช้เรื่องอะไรก็ได้เรื่องครอบครัวได้เรื่องลูกเต้าก็ได้เรื่องธุรกิจก็ได้หรืออะไรได้ได้ทั้งนั้น
โชคให้เทคนิคเพิ่มอีกนะครับพี่
คือ
จงมีจิตวิทยาในการอ่านคนและเข้าใจคนให้มากแค่นั้นแหละจะแทรกซึมทุกอารมณ์ในการแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องเลย
นี่แหละ
โชคเป็นคนละเอียดในด้านอารมณ์
นี่แหละสำคัญเลยอาจารย์
นี่แหละครับที่โชคอยากต้องการสื่อนะครับ
ว่าบางทีเราก็อ่านเขาไม่ได้ลึก เหมือนกับ อ่านเขาไม่ลึกเขาจะปิดตัวปิด
พี่สาวจำไว้นะ ความต้องการคือส่วนขาดทุกคนต้องการอะไรก็แล้วแต่จะสนใจจะโฟกัสจะพูดหรือกระทำมันออกมา เพราะความต้องการแปลว่ายังไม่เติมเต็มดังนั้นความไม่เติมเต็มจะทิ้งรอยเท้าไว้เสมอ
เราต้องหา
เอาง่ายๆอาจารย์ ตั้งเคสยังไงอ่ะให้การเงินมันดีแสดงว่าปัจจุบันการเงินยัง เมื่อไหร่จะมีคนเข้ามา ปัจจุบันนี้ยังไม่มีใคร นึกออกไหมครับ เมื่อไหร่ปัญหาจะผ่านพ้นแสดงว่าวิกฤตตอนนี้กำลังเจอปัญหาเยอะแยะแสดงว่าทุกคำพูดย่อมสื่อถึงอารมณ์ที่ตัวเองต้องการซ่อนอยู่แต่พี่แค่รับฟังความหมายที่เขาพูดแต่พี่ไม่เคยแปลความหมายซ่อนที่เขาต้องการ แค่พี่แปลความหมายที่เขาพูดว่าเขาพูดเนี่ยเป็นหนึ่งความหมายแต่ในความหมายเนี่ยต้องการและมีความพร้อมในตัวเองได้ไม่ได้แค่ไหน อ่านย้อนอย่างนี้ให้ได้ด้วยสุดท้ายนะครับทุกประโยคและการกระทำของคนมันซ่อนความต้องการไว้เสมอ เพราะถ้าไม่ต้อนความต้องการเขาจะพูดในส่วนที่ขาดมาทำไม มนุษย์ไม่เคยเล่าส่วนที่เกินเพราะส่วนที่เกินเป็นความสุขอย่างมากก็แค่อมยิ้มแต่มนุษย์ที่ตีพงตีพายฟูมไฟกับมันเพราะโหยหาส่วนที่ขาด แสดงว่าส่วนที่ขาดจะซ่อนอยู่ทั้งคำพูดและการกระทำให้เราได้แกะได้อ่านได้พิจารณาเสมอข้อนี้สำคัญที่สุดแล้วนะ โชคดีมีคำอยู่ข้อหนึ่งเห็นไหมฮวงจุ้ยของโชคฮวงจุ้ยจิตใต้สำนึกฮวงจุ้ยจิตใต้สำนึกคืออ่านถึงความต้องการและอารมณ์คนให้ลึก รู้อย่างว่านี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งในการอ่านหุ้นของโชค รอยเท้าของเจ้าก็มาจากความต้องการที่แสดงออกถึงว่าการขวาง bid offer ให้ราคาวิ่งแค่3ช่องคืออะไร เขาต้องการแต่งกราฟไหม นั่นไงรอยเท้า พี่สาวสรุปอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวจะส่งลูกชายไปเรียนหุ้นอาจารย์
ก็ได้
รู้ว่าตัวเองจะเอาไปใช้อะไรกับชีวิตบ้างถ้าไปกลับไปก็จะไปเปลี่ยนตัวเองนี่แหละ
พี่สาวเต็มที่นะเพราะโชคเต็มที่กับพี่สาวมาก ดังนั้นมีอะไรติดขัดตรงไหนนะถามโชคได้เลย นะครับเต็มที่พี่สาวล่ะ
ได้แนวทาง ได้มองเห็นโอกาสความสำเร็จที่จะไปทำต่อยอด จริงๆแล้ว จัดฮวงจุ้ยค่ะที่มาเรียนอ่ะคืออยากจะไปจัดกับธุรกิจของตัวเอง
จัดระบบใหม่ไหม
ไม่ก็จะมองว่าตอนแรกคือที่อยากได้ก็คือต้องเคล็ดตรงไหนต้องเสริมตรงไหนถึงจะทำได้จริงสำเร็จแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ที่อาจารย์แนะนำคือต้องดูถึงปัญหาและปัจจัยแห่งความสำเร็จต่างหากที่สำคัญค่ะ
พี่ครับพี่สาวโชคฝากไว้ข้อหนึ่งนะอันนี้ยังไม่ได้พูดพี่ครับทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่อย่าให้วงจรธุรกิจนั้นสั้น ถ้าวงจรธุรกิจนั้นปี2ปีมันบูมแล้วมันก็หายอย่าไปฝืนทำเลยนะเหนื่อยในการต้องเริ่มต้นใหม่เพราะการเริ่มต้นใหม่หลายๆรอบมันไม่ชัวร์หรอกว่าเราจะติดตลาด
เหนื่อยค่ะ
ดังนั้นนะครับดังนั้นต้องวางวงจรธุรกิจให้มันยาวหรืออนันต์ ที่เราเรียกว่าไม่มีวันเกษียณ แต่ถ้ามองธุรกิจนะครับเป็นฉาบฉวยเส้นกระแสตลาด ผลคืออะไรรู้ไหมเวลามันหมดรอบมันนะครับเราต้องเริ่มต้นใหม่เราจะไม่ฟุกสำเร็จเหมือนรอบนี้แล้วนะ มันจะยากแสดงว่าพี่ต้องมองลูปของอะไรวัฏจักรของธุรกิจนั้นด้วยว่าสั้นยาวแค่ไหนมันเหลือลองเทอมของมันให้เราไปได้อีกไกลไหม ข้อนี้อย่าพลาด
เพราะว่ามันเหมือนจะล้มมาหลายครั้งแล้วพยายามดึงตัวเองแต่ก็เหนื่อยอะค่ะอาจารย์แล้วมัน
พี่สาวถ้าอย่างนี้นะครับเราเรียกว่าแค่อะไรรู้ไหมครับเอาตรงๆนะ
ไปต่อได้ยาก
เราเรียกว่าประคองชีวิต
ใช่ค่ะ
พี่เบิร์ดได้บอกไว้ว่า จะเดินต่อนะจะกลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงดังนั้นลูปของพี่ตอนนี้มันประคองสถานการณ์ทุกด้านนี้บอกไว้เลยถ้าเขาเกริ่นมาขนาดนี้พี่สาวจำไว้เลยนะเนี่ยอ่านความต้องการให้ได้ ความต้องการที่เขาเล่ามาแสดงถึงจุดยืนที่เขาเป็นมันซ่อนอยู่ในเนื้อความและประโยคนะคนส่วนใหญ่นะครับชอบแปลรูปประโยคความหมายที่เขาพูดแต่เราลืมอ่านถึงความต้องการและอารมณ์ที่ซ่อนในประโยคนั้นน่ะอารมณ์ที่ซ่อนบางครั้งนะครับพูด เป็นอีกความหมายหนึ่งเพื่อรักษามารยาทแต่คำพูดเนี่ยแล้วแต่มันซ่อนอารมณ์ไว้เสมอแสดงว่าความอารมณ์ที่ซ่อนถ้าใครจับได้นะครับจะบิดคำพูดเป็นสำเนียงใดก็แล้วแต่แต่เนื้อหาแก่นจริงๆคือใจเขากำลังต้องการอะไร แสดงว่าประโยคที่ซ่อนในความหมาย ไม่ใช่ประโยคนี้มีความหมายว่าอะไร อ่านลึกอีก step หนึ่งนะแต่โชคอ่านได้ลึกกว่านั้นอีกหลายขั้นนะต้องบอกไว้ก่อน เพราะเราต้องหัดอ่านเพราะโชคเป็นหมอดูมาก่อน ดังนั้นโชคเวลาเปิดใจคนได้เมื่อไหร่นะแกะได้เมื่อไหร่ปุ๊บโชคจะอ่านปับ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 เขาไม่ต้องพูด
อาจารย์เป็นหมอบริษัทไหน
โชคเก่งโชคเก่งทุกศาสตร์เลยพี่ พี่ครับโง่เฮงลายมือวันเดือนถ้าเทพในการที่ใครๆก็รู้จักโชคเป็นศิษย์เอกอาจารย์เจต เลข7ตัว9ฐาน โหราศาสตร์โชคก็เก่งลายมือโง่เฮงโชคก็เก่ง อาจารย์เจษฎาคำไหล
เจษฎาคำไหล
แต่ โชคไม่เอามาใช้ เพราะจริงๆอ่ะก้าวของโชคมันไปถึงคำว่าดวงยามจับอะไรทายก็ได้ คำว่าจับอะไรทายก็ได้เนี่ยเห็นคนเดินมารู้ว่าจะเข้ามาเรื่องอะไรปัญหาอะไร นะคำว่าเก้าหมอที่โชคบอกไงมันคือจากความสามารถโชคล้วนๆในทุกด้าน เพราะหน้างานจริงมันสำคัญ เดี๋ยวพี่สาว ปรึกษาโชคได้เรื่องพวกนี้โชคถนัดในทุกอาชีพ
ครับ ก็ได้ ก็คือกลับไป ก็คือแบบไปขยัน กว่าเดิมให้ตัวเองมันดีขึ้นเพราะคือผมตั้งใจมาเรียนเนี่ยผมอยากจะไปจัดห้องทำงานตัวเองเพราะว่ารู้สึกว่าเราอยู่ไม่ติดบ้านอย่างเงี้ยคือนั่ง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 เทรดอยู่เงี้ยแล้วมันก็ปวดคอปวดอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าฮวงจุ้ยมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันทำให้แบบเราเครียดแล้วเราแบบปวดหลัง
พี่ครับเอาจริงๆนะครับถ้าให้เดาห้องก่อน
ครับ
ห้องที่พี่นั่งเทรดนะครับ
อืม
พื้นที่สัมผัสธรรมชาติอ่ะมันไม่ถึง1 ใน 3ของห้อง
อืม มันเลยทำให้ปวดมันเลยให้ปวดใช่ไหม
เดาได้เลย มันแปลว่าห้องกดทับ บรรยากาศห้องกดทับ
อ่า
แสดงว่าโต๊ะคอมหรือต่างๆนะพี่ดันเข้าหาผนังมากกว่าที่จะเป็นพื้นที่โล่ง เดาอย่างนี้ไปก่อน
อ่าเพราะมันเล็ก
ก็ไม่รู้อ่ะมันแปลว่าพื้นที่จำกัดถูกห้องบังคับแต่ถ้าพี่นั่งเป็นเหมือนโชค
อ่า
ต้นไม้บ่อปลาแล้วหันหน้าไปทางธรรมชาติเราจะไม่มีวันเบื่อกับมัน ธรรมชาติบำบัดอโรมา
ผมก็ว่าทำไมผมชอบไปเทรดร้านกาแฟที่ตรงเนี้ย
ก็นั่นไง เห็นไหมนี่แปลว่าอดอู้แล้วเวลาอยู่ในนี้ปุ๊บนะเทรดแล้วมีโอกาสเสียสูง ไม่ได้ดังใจ
ใช่ครับก็คือมันปวดหลังปวดอะไรมันเครียด
ก็นี่ไงเพราะอะไรไหมครับร่างกายฟังไว้นะดวงยามพี่จำได้ไหมครับจิตใจเราเชื่อมั่นอะไรปลอดโปร่งเรื่องอะไรความสำเร็จเรื่องนั้นก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายนี่คือหัวใจของดวงยาม
อ่า
คนเวลาสถานที่หรือดวงการชะตาดังนั้นการชี้นำหรือการไซโคจิตก็คือกฎแรงดึงดูดข้อหนึ่งห้ามหงุดหงิด สร้างบรรยากาศให้กลายเป็นว่าเป็นสุขให้ได้
ใช่เพราะผมเลยอยากเอามาจัดให้
ก็5พื้นที่ธรรมชาติโชคบอกแล้วว่าถ้าห้องเทรดเป็นห้องทำงานแสดงว่าโชคบอกจำได้ไหมในห้องทำงานควรจะมีสัมผัสกับอากาศภายนอกให้ชัดเจนที่สุด อย่าเทรดในห้องนอนอย่าเทรดชนผนังอย่าเทรดในห้องแคบ
อ่า
มิติมุมมองหรืออะไรต่างๆโฟกัสมันจะเครียดแล้วเราจะแพ้ใจและกิเลสตัวเอง
อ่า
มือมันจะคันหาเรื่องและเข้าผิดจังหวะได้ง่าย
ใช่
เพราะมันเป็นความหงุดหงิดเราจะทนไม่เป็นหัวใจเล่นหุ้นมีแค่2ข้อจังหวะเข้าทำกับเฝ้ารอ
ใช่ครับรอใช่
แค่นั้นเองแต่จะรอไม่เป็น
อ่า
เพราะเวลาความกดดันมันทำให้รู้สึกว่าคันอ่ะเดี๋ยวกลัวพลาด
อ่า
นั่นแหละหัวถ้าจะเสียเสียเพราะรอไม่เป็น
ใช่ครับคน
รอไม่เป็นเลยเข้าทำผิดจังหวะแสดงว่าถ้าพี่โดนพี่ก็โดนแค่2
อ่า
step นี้แค่นั้นเอง
เพราะปกติผมก็รอเพราะว่าผมคือผมเป็นสายรอเลยครับผมชอบเข้ารอ
รอรอบมัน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 จบถ้ารอรอบมันอ่ะจะได้
เพลินๆใช่
100% แค่นั้นเองดังนั้นก็รู้เลยว่าอันเนี้ยฟังไว้ก่อนนะแค่เขาเล่าเราก็จะเดาได้ว่าอะไรทำให้เขาเป็นยังไง skill คิดมุมมองสไตล์เป็นไงประสบการณ์มันจะบอกนี้ได้หมดเลย
ครับ
จริงๆอ่ะมันคืออย่างหนึ่งเราเรียกว่าการพยากรณ์ไร้ลูก
ครับ
จับอะไร